พี่น้องค่ะแม่อังคนางค์นี่ ปลูกดอกไม้นะคะปลูกดอกดาวเรืองนะคะไว้ค่ะ เฮากับประหยัดนำนะคะเพราะว่าเฮาปลูกกับสวยงามปลูกหน้าบ้านนะคะเพราะว่านี่ปลูกนี่ยังบ่ทันตื่นปานใดนะคะเพราะว่าเฮาหว่านแล้วมันถี่หลายก็บ่งามเนาะค่ะก็เลยมาปลูกนะคะกำลังออกดอกนะคะพี่น้องค่ะ ปลูกดอกไม้เอาไว้บูชาพระนะคะ เพราะว่านี่ปลูกไว้ค่ะ ปลูก
อ้ายยกมือขึ้นบายบายน้ำตาน้องไหล พังลงยาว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  อกอ่างเมื่อครั้งถึงคราวช่วงอายกล่าวบอกคำอำลา เห็นสโน อยู่ลัดลัดลมยังมาพัดให้ไกลหายหน้า สองแก้มเพื่อนคราบน้ำตา เมื่อไรจะมาเห็นหน้าอีกที สัญญาต่อกันของเราที่อายเคยเว้า อย่าลืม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 รถรักที่แสนดูดื่นให้ตาให้ซึมในดวงฤดี ย่านแต่อายไปไกลหนาเห็นสิ่งโสภาแล้วคว้ามาแทนที่ กระยอมหอมกลางเดือนสี่ปล่อยทิมอยู่พี่บ่มีราคา น้องสิคือโทษอายบ่ว่ายามใด ทั้งเศร้าและคำทั้งเศร้า และคำทั้งเศร้าและจำเดือนหงายหรือว่าเดือนความเกี่ยวขอคำเบิ่งทุกทา น้องวอนอ่อนขออายให้จดจ่อใจ จับจองสองตา ดวงเดือนพร้อมหมู่ดาราเป็นสิ่งนำพา ใจมาพบกัน
น้องน้ำตาลเนี่ยค่ะ อัน หวงแม่ค่ะ แม่ไปไสก็ไปเฝ้าจนนอนหลับนะคะ เฝ้าฮักแม่ละลุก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 นะคุณนะคุณนะคุณนะ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกลุกไป คุณดีใจหลาย ค่ะฮักแม่ค่ะเลี้ยงอยู่นี่ค่ะหลายตัวอยู่ค่ะฮักหลายฮักแม่นั่นน่ะอยู่ไสกับเฝ้าอยู่นอนอยู่กับเฝ้าไปไสกับเฝ้าน้ำตาลค่ะ อันน้ำหวานได้ออกลูกอันเพิ่นนี้อันฉีดยาคุมค่ะพี่น้องมันหลายโพดไปลูกไปไปกินข้าวไป ตาล ค่ะ มื้อนี้แม่อังคนางค์มาทำความสะอาดในบริเวณบ้านเนาะค่ะอยากบอกสิ่งดีๆกับพี่กับน้องว่า ตื่นเช้ามาก่อนกินข้าวนะคะอาบน้ำแต่ดึกๆเด้อค่ะพี่น้องอาบน้ำแต่ดึกค่ะอันหลวงปู่ชาเพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นน่ะยืนอายุยืนเพิ่นสิอาบน้ำแต่ดึกๆค่ะแล้วก็ให้กินน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้แบบเป็นน้ำนะคะเขาต้มน้ำเต้าหู้แล้วก็บีบบักนาวใส่เด้อค่ะบีบบักนาวใส่แล้วกินแล้วก็มีกระเทียมสับสับจัก 3-4 กีบนะคะกินประจำทุกมื้อนะคะแล้วก็ตื่นแต่ดึกอาบน้ำแม่คะนางตื่นแต่ตี 4นะคะอันชีวิตประจำวันนี่ต้องตื่นค่ะตื่นนอน2 ทุ่มนอนทุ่มกว่าละค่ะ2 ทุ่มก็นอนโหลดนะคะพี่น้องรักษาสุขภาพ ฝากบอกต่อกันนะคะอย่าลืมน้ำเต้าหู้นะคะที่เขาต้มยามมื้อเช้าแล้วก็บีบบักนาวใส่กับกระเทียมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮานะคะค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่อังคนางค์คุณใจอ้าวคุณนี่กัน <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดงานต่อกันนะคะอุ้ยอุ้ยลืมขอบคุณลูกสาวค่ะ ค่ะลูกสาวลูกไผ่ขอบคุณหลายๆลูกไผ่ค่ะลูกสาวที่อยู่กรุงเทพนะคะเพิ่นสิส่งชุดมาให้แม่เพิ่นชุดหยังส่งมาให้แม่แม่ก็ใส่เบิดมีแต่อัน สมวัยค่ะบอกว่าอายุขนาดนี้ต้องใส่อย่างนี้ค่ะเพิ่นก็ส่งมาให้แม่ขอบคุณหลายๆเอ็นชัวทุกๆเดือนนะคะเอ็นชัวทุกๆเดือนน้องไผ่นะคะแล้วก็ ลูกเป๊ปซี่ เป๊ปซี่แหละเป๊ปซี่ส่งอาหารแมวมาให้แม่ส่งอาหารแมว ส่งน้ำผลไม้ให้แม่ทานประจำด้วยยาวิตามิน ค่ะ น้องแน่นค่ะดูแลแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือแม่ดูแลแม่อยู่บ้านดีแล้วค่ะขอบคุณเลยค่ะ
เป็นคนขับรถด้วย
ขับรถด้วยค่ะดูแลนวดให้แม่ทุกวันนวดเป็นนวดเคยนวดอยู่ที่
เกาะสมุยค่ะ
สมุยเกาะสมุยมาอยู่กับแม่ก็นวดให้ทุกวันนอนหลับสบาย บ่มีลูกค่ะลูกหลายหลายพี่น้องลูกก็ได้แตกยัวยัวมากมีแต่ลูกน้องแอมก็คือกันต้องให้ลูกไปใส่บาตรทุกวันไปทำบุญทุกวันนะคะใส่บาตรแล้วก็ ไปจังหันนะคะบ่ให้ขาดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นหอดสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวทำงานต่อกันนะคะ